LeeDuna
โยโลกาสวัสดีผู้ชมทุกท่านผมวันนี้ผมเช่นเดิมกับรายการ LeeDuna Channel ผมกับวันนี้ผมจะมาทำการสอนการใช้โปรแกรม Unity ผมกับการทำโมเดล VRchat ผมสำหรับคนที่กำลังทำขั้นพื้นฐานนะคลิปผมมีสอนอย่างละเอียดแน่นอน ขั้นตอนแรกครับผม ขั้นตอนแรกก็จะมีการหนึ่งครับต้องมีโปรแกรม Unity เวอร์ชัน สองพันสิบแปด เดือน สี่ วันที่ ยี่สิบ เอฟ หนึ่ง ครับผมถ้าถ้าคุณใช้เวอร์ชันอื่นจะใช้ไม่ได้นะผมเพราะว่าเวอร์ชันใหม่ยังไม่รองรับนะ มีมีแค่บางเวอร์ชันที่สามารถทำตัวละครใน วี อาร์ ได้ผม โอเคครับอย่างที่สองที่เราต้องมีคือไฟล์ วี อาร์ ซี เอส ดี เค สองครับผมเป็นไฟล์ที่สำคัญมากผมในการทำโมเดลถ้าไม่มีทุกคนจะไม่สามารถล็อกอินล็อกอินใน ดี วี อาร์ ในการอัปโหลด วี อาร์ เข้าตัวละครนะผมย้ำว่าต้องมีผม สามารถสามารถไปหาโหลดได้ที่เว็บไซต์ VRchat จะผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะโอเค อย่างที่สามที่ทุกคนจะทำโมเดลได้ผม ทุกคนในตัวละคร VRchat ต้องชื่อสี เขียวก่อนครับชื่อสีเขียวนะผม ถ้าคนยังชื่อสีขาวหรือสีฟ้าจะไม่สามารถทำโมเดลได้นะ ใช่ปะชื่อเขียวนะผมขอโทษจำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมเพราะผมชื่อม่วงเลยใน VRchat ก็ขออภัยด้วยสำหรับผมที่จำไม่ได้ว่าชื่อสองสีสีฟ้าหรือสีเขียวเนี่ยมันทำโมเดลได้ก่อนนะแต่ถ้าคนไหนที่ว่างจริงๆนะยังยังแบบว่าไม่ต้องการแบบว่ายังไม่อัปโหลดนะทำเผื่อไว้ก็ได้ผมรอจนกว่าจะอัปโหลดได้ โอเคผม เราทำการอัปโหลดแล้วอันนี้ผมได้ทำการ ดึงไฟล์ไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะทำตามเดี๋ยวจะดูผมทำให้ดูแล้วกันแต่ผมไม่รู้จะเปิดได้ป่ะนะ เพราะมันดึงลงแล้วไงผมหาไฟล์หนึ่ง จะไฟล์ เอส ดี เค ของเรานะผมทุกคนจะวางวางแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะว่าทุกคนทุกคนวางไหนผมก็ไม่รู้เนาะ โอเคผมจะเปิดให้ดูแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้ไหมนะเพราะผมได้ทำการอัปโหลดไปแล้ว นี่ไหนนะนี่ ขอสักครู่นะผม ไม่นานจังรอบนี้ เอาคือเอาขึ้นละ อ่านี่ครับ จะไม่เขียนอย่างเงี้ยอ่ามันจะตามนี้ครับผม ไฟล์ วี อาร์ เอส ดี เค จะมี สองครับผมจะมีอยู่ ให้เราทำการโหลดตามผมเลยนะ มีปี สองพันยี่สิบ เดือน สิบสอง วันที่ เก้า ศูนย์สี่จุดสี่ห้า นะผม กับไฟล์ วี อาร์ เอส ดี เค ต้องมีคือมีสองไฟล์มี VRchat นะครับแล้วก็ วี อาร์ เอส ดี เค ครับสองอันนี้ แต่ผมจะไม่กด import นะผมเพราะว่าผมได้ทำการอัปโหลดไปแล้วจะเสียเวลาเนาะ ผมทำการกด cancel แล้วกันโอเคแต่ไฟล์ วี อาร์ เอส ดี เค ที่ได้มาปุ๊บอัปโหลดจะได้สองไฟล์นี่ผมอ่าตามนี้เลยอ่าสองไฟล์นี้ ส่วนไฟล์นี้ไม่ต้องยุ่งอะไรมันนะ ไฟล์ เอส ดี เค จะมีสองไฟล์ผมอันนี้ไฟล์นี้จะเป็นการทำโมเดลนะอะไรเนี่ยกดมั่วเลย ขอโทษ ไฟล์นี้สองสองไฟล์นี้เราทำทำโมเดลแล้วก็ทำห้องหรือทำ world ผมในการเล่นการสร้างห้องให้คนเข้ามา render แล้วนะเนาะ ส่วน ส่วนอันนี้คือเป็นไว้สำหรับทำ world นะ ทำไมเราอันนี้คือทำ world สำหรับคนที่ว่างจริงๆมาทำ world ได้ผม อันที่สองครับ อันนี้คือ อันนี้คือข้อมูลในการทำโมเดลนะ แอนิเมชันก็จะเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันนะ คือท่าทางโมเดลหรือท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนสำคัญคือตรงนี้ผม เอส ดี เค สอง นี่คืออะไรผม อันนี้คือการใส่แอนิเมชันต่างๆผมในคีย์บอร์ดของเรานะแต่ถ้าใครเล่นเป็นแต่ถ้าใครเล่นเป็น วี อาร์ หรือสวมหัวมันเนี่ยสวมหัวนะผมก็จะใช้ใช้ controller เป็นตัวหลักเนาะก็สำหรับใครที่ทำโมเดลก็ตรงนี้สำคัญมากนะผม ใครจะทำ ท่าทางหน้าตาโมเดลหรือว่าท่าเต้นหรืออะไรต่างก็ต้องมีตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะผม ทุกคนต้องศึกษาตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าแต่ละอันมันใช้กับอะไรและแป้นพิมพ์ในคีย์บอร์ดมันคืออันไหนนะผม มันจะมีรูปให้เราดูอยู่ในการดูสมัครไปขอดูจากคนที่ทำได้นะผมแต่ผมไม่มีรูปเลยขอไปเลย โอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า การทำโมเดลอย่างแรกคือเราต้องมีโมเดลครับผมโอเคโมเดลผมได้ทำการ บันทึกไว้แล้วนะผมได้การบันทึกโมเดลส่วนตัวแล้วผมไม่อยากทำโมเดล นานๆไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันเสียเวลาไงโอเคผมจะทำการหาโมเดลก่อนนะ นี่อยู่ไหนนะนี่ไงโมเดลอันนี้สิบเอ็ด อาจจะนานหน่อยนะตรงนี้ผม ว่าโมเดลผมข้อมูลค่อนข้างจะเยอะ โอเคกำลังกำลังกำลังเลื่อนละ ผมทำไว้ล่วงหน้าแล้วบันทึกไว้นะผมเป็น export ไว้ก็จะผมอยากเสียเวลาตรงนี้นะ ทำไปรวดเร็วไปเลยจะง่ายกว่าใช่ดีกว่า โอเคโมเดลโมเดลที่เราออกมานะผมจะเป็นโมเดลที่สามารถหาหาได้ทำได้สามทางออกคือหาโหลดจาก วี อาร์ ซี Mod นะผมจากเว็บเว็บ วี อาร์ ซี Mod เลยผมจะมีให้โหลดอยู่ฟรี อย่างที่สองคือทำจาก Blender ผมโปรแกรม Blender กับ Blender ผมจะทำไว้ไว้คลิปหน้านะอ่า จะได้เป็นการต่ออะไรคลิปเลยแต่นี้ผมจะสอนทำโมเดลเบื้องต้นก่อน และโปรแกรมที่สามที่จะมาทำโมเดลได้อีกคือ วี อาร์ Studio ผม สามารถหาโหลดได้จากอินเทอร์เน็ตสองแอปเนี่ย Blender กับ วี อาร์ Studio ผมโอเค แต่ไฟล์โมเดลก็จะมี ก่อนจะอัปโหลดอย่างแรกคือเราต้องดูว่าโมเดลของเรามีไฟล์ครบหรือเปล่าอ่า อ่ะผมที่ผมทำโมเดลส่วนตัวผมนะอ่ะโมเดลผมทำมาตั้งแต่แรกแล้วผมทำเสร็จก็มา export แล้วมาทำเป็นไฟล์ใหม่อีกรอบนึงเพื่อจะไม่ความเสียเวลาโอเคผม ส่วนตรงนี้ผมจะ ตรงนี้ก็ run นะผม run ก็ได้ run ไปเลยเพราะว่ามันมันไม่เสียหายอะไรนะ โอเคผม ผมจะดูกันว่ามีตรงไหน เสียหายหรือเปล่าโอเค โมเดลข้อมูลโมเดลผมก็จะ โคตรจะเยอะเลยนะเยอะมาก โอเคผม จะทำการติ๊กให้มันน้อยลง อ่าก็เหลือประมาณนี้เนาะเอาจริงเลยก็โคตรน้อยเลยแล้วเปิดนี่โคตรยาวเลยผมประมาณนี้นะ โอเคนะหลังจากนี้ผมจะกด import แล้วก็ขออนุญาต ก็ตัดคลิปไปตอนที่อัปโหลดเสร็จเลยกันเพราะว่าตรงนี้มันนานพอสมควรนะ ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคผมผมได้ทำการอัปโหลดโมเดลเสร็จแล้วเนาะ ก็จะนานๆหน่อยผมรอมันรอมันแป๊บนึงนะผมเป็นนานผมใช้ เอส เอส ดี นะผม โอเคนะผมกับ ขั้นตอนที่ขั้นตอนต่อไปการทำโมเดลสิ่งแรกที่ต้องไปโมเดลนะผมพูดไปแล้วเนาะ อันแรกคือหลังจากที่เรา อัปโหลดโมเดลเสร็จขั้นตอนแรกหนึ่งเข้าไปเช็คโมเดลครับผมอ่าโมเดลนี้ อันนี้คือโมเดลทำไว้นะเป็นงานท้องครับผมทำมาเสร็จทีเพิ่งเสร็จเมื่อเมื่อวาน โอเคผม หลังจากที่เราทำการ อัปโหลดโมเดลเสร็จสิ่งแรกที่ต้องดูคือหนึ่ง ตรงนี้ผม อาร์ จี เนี่ย ตรงนี้เลย สำคัญมากครับผมถ้าโมเดลของคุณยังเลือกเป็นนี้อยู่ให้นำเลือกเป็นให้เลือกเป็นนี้ผม ว่าถ้าเลือกเป็นนี้จะเป็นทำการเหมือนเหมือนเลือกเป็นเหมือนเขาเรียกนะ เหมือนสิ่งของผมว่า อุปกรณ์นั้นเราสามารถถือได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่กับสิ่งของผมอันนี้ใช้กับโมเดลแล้วผมส่วนสองอันนี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่าส่วนมาก ก็ไม่ใช้ก็อยู่แล้วผมไม่รู้มันใช้ทำอะไรนะว่าผมใช้อยู่สองอันเนี้ย อ่าหลังจากทุกคนเลือกอันนี้เสร็จปุ๊บให้ทุกคนมากดนี้ผม ปึ๊บกดไปเลย รอพูดรอสักครู่ตรงนี้มันจะนานหน่อยนะ โอเค ส่วนนี้คืออะไรผมตรงนี้สำคัญมากกันนะอัปโหลดโมเดลถ้าทุกคนยังถ้าทุกคนอัปโหลดโมเดลไม่ได้หรือขึ้นตัวขึ้นขึ้นตัวอักษรตกใจสีแดงๆผม ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยให้เรามาเช็คตรงนี้ว่ากระดูกโมเดลของเราใส่ครบหรือยัง ส่วนมากโมเดลที่มาสำเร็จรูปหรือโหลดโหลดจาก วี อาร์ ซี Mod จะทำการใส่กระดูกให้เราเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราทำเองมันจะไม่สมบูรณ์นะผมเราต้องเราต้องมาดูว่ากระดูกโมเดลเราใส่ครบหรือเปล่า แต่ส่วนมากโมเดลที่โมเดลที่ใส่กระดูกไม่ครบจะมีจุดเดียวที่ชอบไม่มีกระดูกคือตรงนี้ผมนี่ นี่ตรงนี้ผมติ๊กเลย ตรงนี้จะกระดูกหายไปแล้วผม จะเป็นปัญหาคนทำโมเดลใหม่มากผมชอบถามผมบ่อยๆว่าพี่ครับโมเดลมันอัพโหลดไม่ได้ผมก็ทำถูกแล้ว ให้ทุกคนดูตรงนี้ผมตรงนี้สำคัญมากถ้าตรงนี้มันไม่มีกระดูก ผมให้เรามาทางนี้ครับเลื่อนมา อ่าตรงนี้นะผม ถ้าติ๊กนี่จะพิมพ์ตามนี้ผม C พิมพ์ตามนี่แหละชื่อมันเนี่ย C E S T นะครับผมหลังจากเราพิมพ์ขึ้นปุ๊บให้เราติ๊ก เห็นไหม ผมติ๊กไปแล้วน่ะ ติ๊กปุ๊บมันก็ลากพอติ๊กตรงนี้ปุ๊บมันก็เข้าตรงนี้เลยทันทีแต่ไม่ต้อง แค่ตรงนี้ครับผม ถ้าคุณใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บโมเดลคุณอัพโหลดได้ละโอเคผม ต่อไปอย่างที่สองนะผมสำคัญมากครับคือส่วนหัวนะ ปึ๊บ ทุกคนตอนทำโมเดลเสร็จ ตรงกระดูกส่วนหัวจะทำการ ติ๊กไว้ทุกอันแล้วผมจะมีการ ติ๊กสีเขียวไว้ทุกอันละแบบครบเลย แต่ผมแนะนำให้กดลบอันนี้ออก เพราะอะไรครับหนึ่งถ้าคุณลบตรงนี้ออกกระดูกปากไม่ทำงาน มันจะค้างเวลาพูดพูดกับคนปากโมเดลเราจะไม่ขยับนะผม สำคัญมากตรงนี้แนะนำกดลบออกหลังจากกดลบออกเสร็จปุ๊บให้เรากด apply ครับผมแล้ว apply เสร็จปุ๊บเรากดออกเลย โอเคครับผม อย่างที่สองนะผมคือตรงนี้สำคัญมากตรงนี้คืออะไรตรงนี้เหมือนเปรียบเสมือน texture pack ของโมเดลผม ก็เหมือนพื้นผิวโมเดลแหละพูดสั้นอย่างนี้ดีกว่า สำหรับคนที่ทำโมเดลมา ทำโมเดลมาใหม่ๆเนี่ย ทำโมเดลมาปุ๊บมันจะเลือกอันนี้ให้ผม ให้ทุกคนเลือกเป็นนี้ แต่สำหรับคนไหนที่โหลดโมเดลสำเร็จรูปจาก วี อาร์ C Mod มา มันจะเลือกตรงนี้ให้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องเสียเวลาเนาะหลังจากคนเลือกตรงนี้ปุ๊บคุณหลังจากคุณเลือกที่ผมเลือกเนี่ยแล้วกด apply ครับผมแค่นี้แหละ พอกด apply เสร็จปุ๊บคุณก็พอกด apply เสร็จปุ๊บคุณก็จะได้ไฟล์นี้มา อ่ามันคือไฟล์อะไรผมคือคือไฟล์ texture หรือพื้นผิวโมเดลนี่แหละ อ่าพื้นผิวโมเดลก็เป็นอย่างนี้นะครับผม แต่ละโมเดลจะมี texture มากน้อยอยู่ที่โมเดลของคุณว่า ทำเยอะหรือเปล่า โอเคผม อย่างที่สองของโมเดลของเราหนึ่งครับต้องมีกระดูกนะ ถ้าโมเดลคุณไม่มีกระดูกคุณต้องไป test ในโปรแกรมที่มัน ทำมาตรฐานได้นะอ่าเพราะถ้าบางโมเดลบางตัวกระดูกมันไม่สมบูรณ์ผมแนะนำให้ไป test ในโมเดลที่มันมีอันนี้ค่าแอนิเมชันว่ากระดูกตรงนี้ผิดพลาดหรือเปล่า โอเคผม ต่อมาอย่างที่สองอย่างสองเราต้องเช็คตรงนี้ผมว่า ข้อมูลตรงนี้ครบหรือเปล่า สามารถดูผมตัวอย่างนะผมมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกอันนะ สำหรับคนไหนที่ทำโมเดลแล้ว ไม่ครบประมาณหกหกหรือห้าเนี่ย ว่าโมเดลคุณยังไม่สมบูรณ์นะให้รีบให้ไปทำใน Blender นะผม โอเคผมหลังจากนั้น หลังจากที่คุณทำการทำตามที่ผมเปลี่ยนตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สามขั้นต่อไปคือคือการเปลี่ยนพื้นผิวโมเดลผมตรงนี้สำคัญมากอ่าโมเดลผมเป็นอย่างนี้นะ อ่าอันนี้ผมทำการเปลี่ยนเรียบร้อยทำไว้สำเร็จรูปแล้ว คนไหนที่เปลี่ยนไม่เป็นครับคนที่แบบทำโมเดลไว้แล้วแต่มี texture pack texture พื้นผิวโมเดลเป็นอย่างนี้อ่ะลองโมเดลดู เริ่มต้นมาพื้นผิวโมเดลเป็นอย่างนี้ อ่าเป็นดำๆอย่างนี้เลยเป็นเหมือนพื้นผิวแบบ ว่าเป็นพื้นผิวดินนะมันพื้นผิวดินน้ำมันนะพูดอย่างนี้ดีกว่า อ่าเป็นพื้นผิวดินน้ำมันแต่เราอยากได้พื้นผิวเดิมที่เราทำใน Blender หรือโปรแกรมที่เรา test ในโมเดล ให้ทุกคนเลือกตรงไหนผมอ่าเลือกตรงนี้ผม ติ๊กที่นี่ครับเลือกที่ Unity แล้วเปลี่ยนเป็น Texture Pack ครับผม ปุ๊บแค่นี้เราก็ได้ texture ที่เราทำไว้ในโปรแกรม Blender หรือโปรแกรม test โมเดล test ตัวละครแล้วผม แต่ผมไม่ทำแต่ผมจะไม่ใช้นะเพราะผมทำ texture ไว้แล้ว ผมขอขอขอทำการอยู่คอนเซ็ปต์นะ โอเคผมใช้เป็น texture นี่อยู่นะ texture ผมโหลดมาจาก วี อาร์ ซี Mod แต่ปัจจุบันมันไม่มีให้โหลดละรู้สึกคนทำน่าจะออกไปแล้วนะ โอเคอย่างที่สองเราจะหลังจากที่เราทำ texture เสร็จเรียบร้อยแล้วผมสิ่งสำคัญเราสำคัญมากผมอย่างแรกที่เราต้องมีคือ ข้อมูลโมเดลผม คือตรงไหนผมคือตรงนี้ผม วี อาร์ ซี Avatar ผม ตรงนี้สำคัญมากผมเดี๋ยวผมจะทำการ test ให้ดูผมจะลากโมเดลตัวมา โอเคลองปิดตรงนี้ไป อ่า หลังจากที่เราลากโมเดลเสร็จแล้วผมการทำโมเดลคือเราทำสองอย่างนะผม อ่าเราไปดูกดย้ำกดย้ำก็ได้ผม ไม่ไม่ได้ดิจำไม่ ผมเครื่องผมจับกดย้ำไม่ได้ผมต้องลาก ลากมาตรงนี้ผมอ่า ลากตรงนี้เลยผมอย่างลากเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนที่สองคือตรงนี้ผม ให้เราพิมพ์ว่า วี อาร์ ซี หรือว่าพิมพ์ก็ได้ผม เอ วี เอ ผมเนี่ยขึ้นละ วี อาร์ ซี Avatar ผมให้เลือกอันแรกนะ หลังจากที่เราเลือกเสร็จปุ๊บ สิ่งสิ่งสำคัญที่เราสังเกตมีอยู่ สามที่สี่ สี่อย่างผม อย่างแรกคือเพศโมเดลผมว่าโมเดลคุณทำคือเพศอะไร โมเดลผมทำคือเพศหญิงผมก็จะเลือกเป็นเพศหญิงปุ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อยละ อย่างที่สองที่เราทำคือระยะการมองเห็นของตัวละครหรือ ระยะการมองเห็นของ การเล่น VRChat ของเรา ให้เรา ให้เราดูว่าระยะการมองเห็นอยู่ที่ประมาณกลางจมูกหรือกลางดั้งของโมเดลอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วทุกคนรู้ยังคือกลางดั้งคือตรงไหนอ่าคุณดูคุณเห็นวงกลมตรงเล็กๆตรงเห็นไหมมันไหนผมเมาส์ชี้อยู่เนี่ยตรงนี้คือระยะการมองเห็นของ ระยะการมองเห็นของโมเดลเราทุกอย่างก็จะไม่ขยับอย่างเช่นเส้นผม ถ้าคุณไม่ใส่น้ำหนักเส้นผมเส้นผมก็จะแข็งครับผม เวลาเดินปุ๊บโมเดลก็จะไม่มีความเรียกว่าไม่มีน้ำหนักในตัวคือ ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวละครจะแข็งหมดเวลาเดินทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ขยับตามธรรมชาติอ่าหนุ่มสาธิตที่ดูคืออะไร นั่นคืออย่างนี้ผมเนี่ยนะคุณดูตัวเส้นผมนะเส้นผมตรงโมเดลผมนะ ปึ๊บ มันก็คือน้ำหนักของการทิศทางผมว่าเราเดินไปข้างหน้าปุ๊บผมผมก็จะไปข้างหลังถูกไหมครับคือเหมือนลม คือเหมือนลมพัดมาข้างหน้าแล้วผมไปข้างหลังอย่างเงี้ยอ่ะแต่ถ้าเราถอยหลังปุ๊บผมก็จะไปข้างหน้านะครับตรงนี้คือ น้ำหนักของพื้นผิวตัวละครนะผม ตรงนี้สำคัญมากถ้าคุณไม่ใส่น้ำหนักในในในตัวละครในในตัวละคร เวลาคุณไปเล่นใน วี อาร์ เส้นผมหรืออะไรต่างๆในในร่างกายโมเดลจะไม่ขยับอะไรทั้งนั้น จะไม่มีกระดูกของโมเดลแล้วผม โอเคผมสาธิตแล้วนะ หลังจากนี้ผมจะทำการ สอนวิธีการใช้ Dynamic Bone ขอกดจุด transition เลยกันว่าทุกคนน่าจะรู้แล้ว โอเค การทำ Dynamic Bone คือทำอย่างไรนะผมอ่า อย่างแรกคือเราต้องหาชิ้นส่วนโมเดลของเรานะผมว่าชิ้นส่วนโมเดลคือส่วนไหนของโลกนะผม โอเค ตรงนี้ครับผมนี่คือชิ้นส่วนโมเดลนะผม อ้าวทุกคนอ้าวทุกคนถามว่าอ้าวพี่จะรู้ได้ไงว่าชิ้นส่วนโมเดลตรงนี้มัน ใช้อย่างไรว่าตรงนี้คืออะไร ให้เราทำการติ๊กนี่ผมลูกศร ขึ้นลงซ้ายขวา บี นะผมไม่ใช่ ก็มันคือลูกศรที่เราดูว่าแถบซ้ายแถบขวาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าสำหรับปุ๊บจะรู้เลยว่าตรงนี้คือชิ้นส่วนของตรงไหนอันนี้คือชิ้นส่วนของตรงเสื้อนะผมอ่า มันคือเสื้อตัวละคร อ่าตรงนี้ก็รู้แล้วตรงนี้ก็เสื้อตัวละคร ในสองคือเราใส่ Dynamic Bone ยังไง Dynamic Bone ใส่เนี่ยผมติดตามนี้เลยอย่างแรกคือเราต้องมีไฟล์ Dynamic Bone นะผมนะผมได้ทำการอัปโหลดมาแล้วนะ กับคนที่ ไม่มีสามารถไปหาโหลดได้ใน วี อาร์ ซี Mod หรือ หรือสามารถไปหาโหลดได้ที่ตามเว็บต่างๆเพราะเว็บบางเว็บก็มีโหลดนะ โอเคผม Dynamic Bone ก็จะ หลังจากคุณอัปโหลด Dynamic Bone เสร็จปุ๊บ ให้คนมาตรงนี้ผม เพิ่มกดเพิ่ม ให้คุณเนี่ย ดี วาย ผมเขียนว่า ดี วาย ขึ้นแล้วนะเนี่ยคือ Dynamic Bone นะผม ตรงนี้สำคัญมากผม กดกดปุ๊บติ๊กไปเลยผมมาเดี๋ยวผมสาธิตของซ้ำอันเดิมแล้วกันไม่เป็นไร โอเคผม หลังจากที่เราทำการติ๊กเสร็จแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือน้ำหนักผมน้ำหนักความพลิ้วไหว ถ้าคุณใส่มากความพลิ้วไหวก็จะมากแต่ถ้าคุณใส่น้อยความสมดุลก็จะอยู่ประมาณกลางหรือว่า สมดุลหรือว่าเป็นว่ามาตรฐานนะพวกนี้มาตรฐาน อันนี้อันที่สองคือ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคือความแข็งหรือความยืด เพราะว่าน้ำหนักจะมีความยืดและความแข็ง อันนี้ผมไม่รู้คือไหนนะ แต่ผมจะใส่เป็นอย่างนี้นะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ไม่ ศูนย์จุดสาม ส่วนอันที่สองเนี่ยส่วนมากใส่ผมจะใส่เป็นสองหลักคือ ศูนย์จุดแปด ไม่ก็ ศูนย์จุดหก นะ แต่แต่ว่าชิ้นส่วนตรงไหนผมจะใส่ว่าคำนวณว่าตรงไหนมันคือ ศูนย์จุดแปด หรือ ศูนย์จุดหก ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าคุณใส่แบบว่า เรียกใส่เกินมันก็จะ มันเขาเรียกว่ามันมันมันพลิ้วไหวเกินไปอะพูดงี้ดีกว่า คุณต้องดูว่าชิ้นส่วนในตัวละครของคุณมันมีความพลิ้วไหวเกินไปหรือเปล่าอะพูดงี้ดีกว่าส่วนตัวผมจะใส่เป็น ศูนย์จุดแปด หลัก ว่าตรงเสื้อมันมันไม่ได้พลิ้วไหวอะไรมากเนาะเพราะมันอยู่ในร่างกายของเรา จะเลือกเป็นอย่างนี้ดีกว่าโอเค หลังจากคุณตั้งค่านี้เสร็จปุ๊บให้ทำการ ให้ทำการลากมาผมลากมาปุ๊บลากมาใส่ โอเคหลังจากลากมาใส่เสร็จปุ๊บกระดูก Dynamic Bone ก็ทำงานแล้วผม อย่างที่สองครับคนที่ขี้เกียจทำทีละผมมือผมไม่ได้ทำนะ ผมลบให้หมดลบไม่ออกนะครับอ่าลบอย่างนี้ปุ๊บ ให้ทุกคนทำการกด คุมผมมาคุมไปเลยอย่างนี้เลย กดกด Dynamic Bone ผมอย่างนี้โอเค มันดียังไงผมว่าบางคนที่จะทำนะถ้าเรากดติ๊กดูปุ๊บมันจะทำให้ทุกอันเลยไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างนี้นะ โอเคผม หลังจากที่เราทำการเลือกทุกอันแล้วนะ เราสามารถคุมดำแล้วก็พิมพ์ได้เลย มันทำงานทุกอันในหลังพิมพ์เสร็จ นี่บอก ศูนย์จุดสาม แล้วก็ ศูนย์จุดแปด ส่วนตรงนี้เราต้องใส่ทีละอันนะ เราไม่สามารถใส่พร้อมกันได้นะผม คือถ้าเราทำแบบนี้คุมดำเหมือนปุ๊บเราจะไม่ต้องมาพิมพ์ทีละอันเนี่ยมันจะไม่ต้องเสียเวลาเยอะ ส่วนการใส่ชิ้นส่วนกระดูกเนี่ยเราต้องใส่ทีละอันนะผมจะเสียเวลาตรงนี้แค่นิดหน่อยยังไม่มากเกินไป โอเคผม ตรงนี้ผมสาธิตเสร็จเรียบร้อยผมทำการ คุมแล้วก็ เดี๋ยวเจอออกครับผม โอเคไม่ต้องโอเคแล้ว ส่วนต่อไปนะผมว่ากระดูกเรามีอะไรอีก สิ่งแรกคือ ดูคือตรงตรงนี้ผมตรงนี้คือชิ้นส่วนของส่วนขาโมเดลแล้วผม ส่วนมากโมเดลขาจะเป็นชื่อตามนี้นะ เป็นอย่างนี้ทุกอัน นี่ครับ ซ้ายขวา ขาซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะตามนี้ ในก้อนตรงนี้ผมชิ้นส่วนอะไรตรงนี้คืออะไรผมให้เราคุมดำเหมือนเดิมครับผม ตรงนี้ส่วนของใต้กระโปรงผมอย่างที่สอนไปอันแรกผมว่าทำยังไงให้เรากดทำการ divide เหมือนเดิมผม divide ยังไงอย่างนี้แหละ หลังจากคุณ divide เสร็จปุ๊บคุณก็พิมพ์ตรงนี้คุมดำเสร็จแล้วคุณพิมพ์ตรงนี้ให้หมดเลย อ่าหลังจากคุณพิมพ์คุณก็ลากอันนี้ทีละอันเข้าไป ตามนี้ผม โอเคต่อไปตรงนี้ก็เป็นส่วน ส่วนลำตัวนะผมตรงนี้ มันจะเป็นลำตัวตรงนี้นะผม อ่าใช่ลำตัวครับ ตรงนี้จะถูกแยกมาประมาณตรงนี้จะถูกแยกมา ประมาณกี่อันอยู่ที่โมเดลของคุณว่ามันมีตรงนี้ที่ส่วนตรงนี้หรือเปล่า สำหรับตัวนี้จะเป็นแขนนะผมแขนแขนซ้ายแขนขวา กลางตัวแล้วก็หัว อ่า ตรงนี้ผมจะไม่สนใจข้ามแล้วกันเพราะว่าตรงนี้มันน้อยครับ แต่ตรงนี้เป็นส่วนหัวนะผมส่วนหัวของโมเดลนะนะ โอเคนะผมอันนี้คือส่วนหัวของโมเดล นี่สำคัญมากนะผมการทำส่วนหัวของโมเดลนะ ก็จะตามตามนี้ผม นี่ส่วนหัว ส่วนหัว อ่าประมาณนี้ ก็ทำการเลือกนะผมว่า เส้นผมของเราอยู่ตรงไหนนะผม เราจะดูเงี้ยเส้นผมเราอยู่ตรงไหนครับผมดูตรงนี้ผมเนี่ยชื่อนี้ครับ S A I R คือผมนะผมคือเส้นผมของเรา ส่วนมากเส้นผมจะตามชื่อเนี่ย H A R ตามนี้ผมจะเป็นเส้นผมหมดเลย แต่จะอยู่ว่าเส้นผมของโมเดลแต่ของคุณจะมีเยอะหรือมีน้อยอยู่ที่โมเดลของคุณเลย อ่าโมเดลผมจะมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง ประมาณสามหรือห้าอันเนี่ยผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้แหละ โอเคผมอย่างนี้อย่างต่อไปก็คือ เราใส่กระดูกเส้นผมนะอย่างที่สอนไปนั่นแหละครับผมว่าให้คุมดำแล้วก็เลือก คุมดำเสร็จปุ๊บก็พิมพ์ตรงนี้ครับอ่านแล้วก็มาลากกระดูกใส่จานนะผมตามนี้เลย หลังจากที่คุณใส่ หลังจากที่คุณใส่ กระดูกเสร็จแล้วผมก็ test นะผม test ว่ากระดูกของคุณนั้น กระดูกเส้นผมคุณทำถูกหรือเปล่าว่ามันพลิ้วไหวหรือเปล่า test เลยกัน การกด test กดกดเล่นตรงนี้นะ โอเค หลังจากที่เรา รู้ว่าเราใส่กระดูกมาแล้วนะเราก็มา test เลยดีกว่า ผมใช้เป็นท่ายืนที่ผมทำแล้วอยู่ไหน ไม่ใช่นี่นะท่ายืนผม อ่า จะมา test เนาะ test ยังไงก็เหมือนผมบอกรุ่นแรกก็คือใช้ลูกศรขึ้นขึ้นลงนะ test ว่ามันพลิ้วไหวหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะ อ่า ก็มันไม่ได้ยากอะไรมากหรอกสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นทำก็ประมาณนี้แหละ กดเลิกเล่นอ่ากดเลิกเล่นเลยโอเค อันต่อไปผมหลังจากที่เราทำโมเดลเสร็จแล้วนะ ส่วนแอนิเมชันผมไว้ทำคลิปหน้าผมสอนในคลิปหน้าแล้วกันว่ามันจะได้ทำตัวเดียวเลยนะคลิปหน้าได้เป็นแบบง่ายๆอ่าโอเค หลังจากที่คุณทำการทำโมเดลเสร็จแล้วนะ ให้คุณทำการอัปโหลดนะผมอัปโหลดอัปโหลด ผมขอตั้งครับแบบนี้ก่อนไม่เห็น ทำการกดอัปโหลดนะผม แต่ผมจะไม่ขึ้นหน้าจอนะเออขอโทษด้วยนะผมผมจะทำการ แคปเป็นรูปภาพไปเลยกันจะได้ง่ายกว่า โอเคเดี๋ยวผมต้อง logout เลยกันนะ อ่าหลังจากนั้น หลังจากที่คุณ ทำการ render เสร็จเรียบร้อยผมคุณต้องมาดูว่าโมเดลของคุณนั้นผิดพลาดหรือเปล่า หลังจากที่คุณดูว่าโมเดลคุณผิดพลาดมันจะขึ้นเป็นตัวอักษรว่าขึ้นตัวอักษรว่าเป็นเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นตัวอักษรตกใจสีแดงผมคุณจะไปทำอัปโหลดโมเดลได้ วิธีแก้หนึ่งครับผมคลิกไปตรงนี้ผมปุ๊บมันจะมันจะไปหาว่าตรงไหนผิดพลาด หรือถ้าคนที่เกียจเรากดตรงนี้นะผม auto อัตโนมัติมันทำการแก้ไฟอัตโนมัติให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องกดไปหาที่นั้น ตอนนี้ผมไม่สนใจว่าตรงนี้มันอัปโหลดได้นะ โอเคนะผม หลังจากที่เราทำการดูว่าโมเดลของเรามัน สมบูรณ์ละ ไม่มีอะไรจะแก้ละเราก็กด บิวไปเลยครับผมบิวไปเลย ตรงนี้บิวนะครับ ผมจะทำการตัดคลิปตรงนี้เพราะว่าตรงนี้น่าจะนานพอสมควรแหละ โอเคผมขอตัดคลิปเลยนะครับผม โอเคถ้าผมสำหรับคนคนหลังจากที่อัปโหลดโมเดลเสร็จแล้วผม ตรงนี้สำคัญมากผมคือหนึ่ง ตรงนี้คือ avatar name ก็คือชื่อนะผมชื่อโมเดลเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้ ส่วนช่องที่สองคือเหมือนช่องความคิดเห็นนะผมใส่ไปก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คุณนะผม ส่วนตรงนี้คือรูปภาพนะผมรูปภาพโมเดลส่วนรูปภาพตอนใส่รูปภาพปกปกติเนาะ ตอนตอนเราทำโมเดลแรกๆโมเดลจะเป็นอย่างนี้นะจะไม่มีรูปภาพอะไรเลย ผมจะมาทำการสอนว่าใส่รูปภาพตรงนี้ยังไงนะเป็นคลิปหน้าแล้วกัน โอเคผม ส่วนช่องข้างล่างสองช่องนี้สำคัญมากผมตรงนี้สำคัญอย่างมากย้ำเลยว่า ทุกคนต้องรู้ไว้เป็นสิ่งที่ดี โอเคผมช่องผมติ๊กอยู่คือ คือการทำให้โมเดลของเราเป็นสาธารณะ คืออะไรผมสาธารณะ คือบุคคลนั้นสามารถโคลนอวตารเราได้ โคลนอวตารเราได้ผม หลังจากที่เราเปิด เปิดปิด เปิดโคลนอวตารหรือปิดอวตารนะผม อันนี้สำคัญมาก ถ้าเราติ๊กตรงนี้เราสามารถเปิดอวตารเราโคลนสาธารณะ แต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้ปุ๊บ เราจะเราจะไม่สามารถ เราเราจะเราจะคนอื่นจะไม่สามารถโคลนอวตารได้ ถึงเราจะเปิดโคลนอวตารไว้ผม เพราะว่าตรงนี้คือการบล็อก คือบล็อกไม่ให้ใครโคลน มีแค่เราใช้ได้คนเดียว คือเหมือนแบบว่านะ โมเดลส่วนตัวพูดงี้ดีกว่า เป็นโมเดลล็อกของเราเลย เราไม่คนไม่สามารถโคลนอวตารเราได้ ถึงเราจะเปิดการโคลนไว้ แต่คนไหนที่ไม่อยากให้คนอื่นโคลนอวตารของเราหรือโมเดลส่วนตัวก็ติ๊กตรงนี้นะ แต่ถ้าใครแบบชิวๆผมโคลนไปเลยอะไรนี้ก็เลือกอันนี้ผมเป็นสาธารณะนะผม หลังจากที่เราทำการ หลังจากที่ทำการ ดูว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วคุณก็ติ๊กตรงนี้ปุ๊บ ผมขอเลื่อนตรงนี้ลงนะ ผมไม่เห็นไปไปหลังจากที่เราผมกดเต็มจอแล้วกันโอเค หลังจากที่เราทำการติ๊กแล้วเราก็กดอัปโหลดตรงนี้ผม การอัปโหลดนั้นขึ้นอยู่ว่าโมเดลเรามี polygon เยอะเท่าไหร่ มีเอฟเฟกต์หรือเปล่า เอฟเฟกต์เยอะไหม มีแอนิเมชันเยอะหรือเปล่า โมเดลในการทำแอนิเมชัน โฟลเดอร์ในการทำแต่ละอย่างเรามีเยอะหรือเปล่า อย่างที่สองคือคอมคุณใช้ฮาร์ดดิสก์หรือ เอส ดี ถ้าคอมคุณใช้ฮาร์ดดิสก์ก็จะใช้เวลาบันทึกหรืออัปโหลดค่อนข้างที่โคตรจะนานแล้วผมแนะนำว่า ใครที่มีเงินก็เปลี่ยนซื้อ เอส ดี จะดีกว่า เพราะว่ามันจะอัปโหลดเป็นชั่วโมงบางทีนะ ผมเคยลองมาละ แต่ถ้าใครซื้อ เอ ดี มาใช้ก็จะประมาณไม่นานประมาณ สิบ กว่านาทีนะ ผมแนะนำเป็น เอ ดี ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จีก็พอละ ไม่ต้องเอาแบบแพงเกินไปอะ โอเค อย่างที่สองต้องมีคือแรมนะผมว่า ถ้าใครแรมน้อยมันจะกระตุกมากนะผมแนะนำให้แรมเยอะไว้ก่อนการโหลดแต่ละครั้ง โอเคผมหลังจากคุณรู้ว่าคุณทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ แต่คุณต้องมาเช็คว่าคุณทำอะไรเสร็จเรียบร้อยป่ะนะ อ่าเช็คเลยเดี๋ยวเช็คตรงนี้เลย กดที่ทดลองครับผมแล้วก็เช็คว่าตรงไหนมันมันผิดพลาดหรือเปล่าตรงไหนอะไรใส่ไปวะก็ทำการใส่เรียบร้อยผม โอเคนะผมหลังจากที่เราทำการ หลังจากคุณอัพโหลดเสร็จแล้วก็ อันนี้ผมอัพโหลดนะพอผมอัพโหลดไปแล้ว โอเคผมจะกดยกเลิกกันปุ๊บ โอเคตอนนี้คุณเอาหลังจากที่คุณอัพโหลดเสร็จแล้วคุณก็เข้าไปใน VRchat เลยผมว่าตรวจดูว่าโมเดลเรา มันใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ใช้ดีหรือเปล่า ตรงไหนผิดพลาดหรือเปล่า มีอะไรไม่ติดหรือเปล่า แต่คุณเช็คเสร็จแล้วว่ามันคุณรู้ว่ามันตรงไหนผิดพลาดคุณก็มาแก้ได้ก็อัปโหลดใหม่รอบหนึ่ง โอเคผมแต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็มาสอนทำการโมเดลเบื้องต้นนะผมแบบง่ายๆแต่คลิปหน้าผมจะเป็นการสอนแบบ ดึงโมเดลเข้ามาผมใน คือการสอนโหลดโมเดลอ่ะพวกนี้ดีกว่า อันนี้คือการทำโมเดลนะคือการสอนโหลดโมเดลจาก VRCMod หรือ Blender อ่ะจะทำโมเดลเองดีกว่า แต่ผมคิดว่า คลิปนี้ก็จะจะจบแล้ว แต่คนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่าอะไรก็สามารถสอบถามในใต้คลิปเลยผม หรือใต้คลิปไปเลยว่าถามย้ำก็ได้นะผมมาตอบแน่นอนนะ ไม่เกี่ยงแน่นอน หรือคนไหนที่อยาก ถามแบบส่วนตัวก็ add Discord มาเลยผมผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้คลิปนะ สำหรับคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ด้วยผม ก็ขอบคุณกับการชมของคนครับ
Show me what's up. Take it all off. Take it off. Take it all off. Yeah. What if everything we do turns out amazing? What if drugs no longer make you feel?